เอ้ามึงอยากทำอะไรทำเลย กูไม่หัวร้อนนะกูพูดเลยกูว่ามึงจะว่ากูแค่นอนแค่นั้นเอง
โอเค
มึงท้าทายอำนาจกูก็แล้วแต่แล้วกล้องมึงระวังพังด้วยกล้องมึงระวังพังคอมมึงด้วย
โอ้พี่ครับพี่ครับขอโทษครับพี่ครับ โอ้พี่ครับ
สัตว์
โอ้ยแอมมึงทำลายกีตาร์กูทำไม
คอมมึงพังแน่ กูอยู่ของกูดีๆแล้วกูไม่ชอบกูบอกเลย
เออเราทำลายกีตาร์เขาพังอ่ะเองอ่ะเอ๊ะ เอ้ามันจะนิสัยอย่างเงี้ย
กูอยู่ของกูดีๆมันกี่ครั้งแล้วกูอยู่ของกูดีๆมันกี่ครั้งแล้วมันกี่ครั้งแล้วกูอยู่ของกูดีๆกูอยากอยู่ของกูดีๆไอ้เหี้ย
กีตาร์สี่พันจอสามพัน
กูพูดอยู่ว่าอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งอะไร
เดี๋ยวกูจะ stream อีกเหี้ยได้หนาไม่รู้
เธอบอกอะไรอย่าพึ่ง
เอ้ามึงอยากทำอะไรทำเลยกูไม่หัวร้อนนะกูพูดเลยกูว่ามึงจะว่ากูแค่นอนแค่นั้นเอง
โอเคได้
กูก็เฉยๆแล้วมาอะไรที่กูทอดไข่ทอดไข่ทอดไข่อยู่อย่างเงี้ยกูอยู่ของกูดีๆมันกี่ครั้งแล้ว
แน่นอน แค่ดึงปลั๊กแค่นี้มันจะโกรธอะไรกันขนาดนี้วะแอน
มันกี่ครั้งแล้ว
กี่ครั้งแล้วนี่ครั้งแรก
มึงรู้ไหมเวลากู stream กูเล่นกากไอ้เหี้ยเพราะกูไม่เคยได้ warm มือแล้วกูมา stream โง่ๆเนี่ย เวลากูตายคนดูก็ด่ากูมึงรู้บ้างไหม
แอนนี่กูแค่ดึงปลั๊กมึงก็เสียบใหม่ป่ะมึงจำเป็นต้องพังกีตาร์ไปไหนกูถามจริงดิฮะมึงเป็นอะไรเนี่ยแอนที่เวลาเธอแกล้งเขาเขายังไม่เห็นหัวร้อน